ฟิล์มที่ดำไม่จำเป็น
ฟิล์มที่ได้ <laughs>
มองแล้วแบบไม่ชัดจากข้างในมันไม่จำเป็น
ตัวนี้เขาให้ความเคลียร์ชัด
ใช่แหละ
ขายดีที่สุดด้วย
สำหรับคุณผู้หญิงที่แบบว่าชอบความเป็นส่วนตัว
ถูกค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟิล์มกรองแสงที่ขายดี และเป็นที่นิยมของ Solargard มากๆ นั่นก็คือฟิล์ม Black Phantom ใช่ค่ะ
Black Phantom
น้องก็จะมีความเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใครบอกเลย
อ่าฮะ
อันนี้คือเป็นที่นิยมมาก
คือเอาจริงๆป้าเวลาเราติดฟิล์มเข้มเนี่ยมันเหมือนแบบมันเพิ่มเสน่ห์ให้รถเนาะ
ถูกมันก็จะดูแบบพรีเมียม
ใช่ สำหรับคุณผู้หญิงที่แบบว่าชอบความเป็นส่วนตัว
ถูกค่ะ แบบเหมือนชอบทำแบบบางทีชอบแต่งหน้าในรถหรืออะไรในรถ
ใช่ ทำอะไรในรถเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถได้นะคะเพราะว่าเข้มมากแล้วฟิล์มตัวเนี้ยเนี่ยจะบอกว่าเป็นฟิล์มเซรามิก5ชั้นซึ่งก็กันความร้อนได้ดีมากๆเช่นกันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีเนื้อที่เป็นแบบว่าเทาอมดำมันก็เลยจะแบบว่าสวย
ได้ อันนี้ได้ค่ะ ได้ดีเหมือนกันถูก เวลาคนมองจากข้างนอกเนี่ย มันก็จะดูแบบอุ้ย
อืม
ดูดี ดูหรู
ใช่